วิวสวยๆนะครับก็อยากจะพาไปดูว่าห้องที่นี่สวยแค่ไหนเนาะอากาศดีๆแบบนี้ด้วยเริ่มจากห้องไหนดีเรามีทั้งหมดสี่ห้องที่นี่
อืม สี่ห้อง
อ่ะแล้วห้องห้องปีกหน้าก่อนไหมห้องปีกหน้านี่มามามาตามมาตามมาตามมา
อัน อันดูห้องหน้า ดูดิแล้ว
มาอันนี้วิวนะเฮ้ยห้องนี้เขาอ่าห้องนี้
มา
นี่ดูวิว
อันนี้ห้อง
โอ้โห ครับ เตียงแน่ ตัวใหญ่ๆอย่างผมนอนสบายมากอันนี้ก็ห้องเล็กๆหน่อยอ่าอันนี้แต่วิวสวยๆอากาศดีจริงๆมีวิวอันนี้วิวด้านหน้า
ค่ะ วิวสวยอากาศดีมาก น่ะ
มองไปเห็นนู่นนู่นเลยเรื่อยๆเหมาะกับการนอนกัน
มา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 
<laughs> นั่งสงบสติอารมณ์อ้าวเวลาคนเครียดๆนะ
มามามา คร่าวๆ ปะปะปะ
โอเคโอเค ไปไปไป
อ่ะไปดูห้องนอนใหญ่ ห้องหนึ่ง
ไปดูห้องนี้ดูห้องนี้กันบ้าง
ห้องนั้นเหรอ อย่าเข้าเล
โอ้
ย ห้อง
เออ
ห้องตากล้อง
อย่าเลย
อย่าเลย
ทำใจไม่ได้ไปห้องนี้ดีกว่า
สงสารคุณผู้ชม
นี่มาครับอันนี้ห้องพวกผมครับมานี่อ่าอันนี้เป็นห้องอันนี้ห้องใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอันนี้มีห้องน้ำ
ห้องใหญ่กว่า อันนี้จะมีห้องน้ำห้องเมื่อกี้ไม่มีห้องน้ำในตัวใช่ไหมห้องนี้มีห้องน้ำในตัวที่นี่มีห้องน้ำในตัวสองห้องนี่เตียงอันนี้ก็เท่าๆกันแหละครับเตียงโอ้
อ่า
โอเคแต่ว่าเห็นไหมพอ
จะตบจะตบทำไม
อ๋อให้ดูว่ามันกระเทือนทั้งหลังนะโอเคต่อ
ก็บ้านไม้มันก็เป็นปกติอะเวลาเดิน
อ่า อ่าแต่ว่าเดินก็ไม่ถึงขั้นดังกระดังมากแต่ว่าก็รู้ว่าถ้าเกิดเสียงดังมากก็ได้ยินกันเนาะแต่ว่าโอเคมาก
ห้องน้ำมีสะอาดสะอ้านนะคะ
ห้องน้ำดีครับสบายๆอย่างที่เห็นนี่เป็นปูนอย่างดีนะ
ห้องน้ำสบายอืม
นะอากาศโล่งๆแมลงไม่ค่อยมีครับที่นี่ ที่สำคัญ
เออเออแปลกทำไมที่นี่ไม่ค่อยมีแมลงอะ
เออ อ่าน้ำไหลแรงดีมากนี่
น้ำแรง น้ำธรรมชาติ
น้ำสุดยอดนะเปิดให้ดูก่อนว้าว อ่า มีฝักบัวเห็นไหม
แต่ไม่มี
มีครบแต่
ไม่มีเครื่องทำน้ำร้อน
อ่าเขาอยู่กันอย่างแบบว่าสุดยอดเลยเย็นสบาย
อุ้ยแต่ว่าพอมาแล้วมันก็โอเคนะมันมันมันอยู่มันก็อยู่ได้นะมันก็สนุกดีอะ
อืม ได้ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ
เมื่อเช้าอาบน้ำมั้ง
เอ่อพี่รอ ซักแห้งมาแล้วค่ะ
โอเคฮะไปไป
เข้าร้านซักแห้งแต่ว่าเย็นน่ะเย็นน่ะต้องอาบแต่ว่าก็อาบอาบอาบเร็วหน่อยอาบตอนที่แบบพระอาทิตย์มันยังขึ้นอยู่อะไรเงี้ยน้ำมันก็จะกำลังดี
นะ อ่า นะ นี่นะที่นี่เขามีของวางได้นะ วางของได้ อีกห้องหนึ่งเป็นห้อง ห้องเชฟที่เราเชิญมาครับเชฟเนี่ยคงไม่เข้าไปเนาะเกรงใจเขาเพราะว่าตอนเข้าไปเนี่ยเขาซื้อของมาเยอะมากเลยแล้วเขาก็เรียงเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้เลย
อุ้ย เอ่อ
ดังนั้นคนที่หอบขึ้นมาเช่นพวกสำเร็จรูปทั้งหลายแหล่ก็จะมีทั้งกระป๋องทั้งโหเยอะแยะฮะ
มานี่เราเราไม่เห็นวิวแล้ว สวย
หุย
ดูดิเจ๋งมาก
ดูจากมุมนี้ดูจากมุมนี้
เจ๋งมาก
เราอยู่ในเมฆดูสิ
โอ้ โห สุดยอด แต่นี่ไม่ได้ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาแบบอย่างนั้นเลยอะ เอาเสื้อที่แบบกันลมได้กัน
ก็นี่ไงหนาวก็กินกาแฟร้อนๆที่นี่
กันน้ำได้
อร่อยมากรับรองได้
อ้าย
นะแล้วมากันนะไม่แพงด้วย ที่นี่
ถูกถูกมากดีมากดีมากจริง
บอกแล้ว ราคาราคาหลักร้อย วิว
หลักล้านหลายล้านด้วยแล้วก็ได้คุณค่าทางจิตใจมากด้วยที่เนี่ย
หลัก <laughs> อ่า
ดีจริง
จะได้เข้าใจว่าวิถีเขาเป็นยังไงมีความสุขดีครับโอเค หนาวเลย
หนาว